บทที่ 63 ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หลังจากได้ยินวัตถุประสงค์และสถานการณ์ของพวกเขาแล้ววูจางคงก็ตัดสินใจทันทีและกล่าวว่าไปทดสอบมันสิ คลาสซีโร่มีสิทธิพิเศษมากมายหนึ่งในนั้นคือสามารถใช้แบบทดสอบการสอนของวิทยาลัยใดก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงเครื่องมือทดสอบต่างๆด้วย มีการวางเครื่องทดสอบความแข็งแรงอันใหม่ไว้ในตำแหน่งที่เครื่องทดสอบเดิมได้รับความเสียหาย วูฉางคงกล่าวว่าถังอูหลินปล่อยพลังมังกรของคุณออกมา หวังจินซีเมื่อคุณรู้สึกว่าพลังของคุณเพิ่มขึ้นให้โจมตีผู้ทดสอบเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของคุณ ใช่ ปังเมื่อหวังจินซีรู้สึกว่าพลังวิญญาณของเขากำลังเดือดพล่านเขาก็ต่อยออกไปโดยไม่ลังเล หมัดขวา643กิโลกรัมหวังจินซีตกตะลึงและถังอูหลินก็ตกตะลึงเช่นกัน คุณรู้ไหมว่าในการทดสอบที่ดำเนินการเมื่อไม่นานมานี้ พละกำลังหมัดขวาของหวังจินซีอยู่ที่มากกว่า400กิโลกรัมเท่านั้นตอนนี้เพิ่มขึ้นเกือบ50%แล้ว ความรู้สึกของคุณถูกต้องพลังมังกรของถังอูหลินทำให้พลังของคุณเพิ่มขึ้นวูจางคงพูดด้วยเสียงทุ้มลึก หวังจินซีถามด้วยความสับสน แต่ทำไมฉันถึงถูกระงับแทนที่จะถูกส่งเสริมในระหว่างแมตช์เลื่อนชั้น เป็นศัตรูวูฉางคงกล่าวโดยไม่ลังเลนั่นเป็นเพราะความเป็นศัตรูของคุณที่มีต่อเขา เมื่อความเป็นศัตรูเกิดขึ้นพลังมังกรของเขาจะเปลี่ยนแปลงคุณอย่างละเอียดอ่อน ไม่ว่าคุณจะเป็นศัตรูกับเขาหรือว่าเขาเป็นศัตรูกับคุณมันจะมีผลกดขี่ หากคุณไม่เป็นศัตรูอีกต่อไปหรือแม้แต่มีเจตนาดีการกดขี่จะเพิ่มมากขึ้นนี่ควรจะเป็นกรณีนี้ หวังจินซีพูดอย่างว่างเปล่านั่นหมายความว่าฉันจะไม่มีวันเป็นศัตรูของเขาได้ใช่ไหม วู้ฉางคงพยักหน้าในแง่หนึ่ง มันสามารถอธิบายได้ในลักษณะนี้หรือการฝึกหัดของคุณเหนือกว่าเขาอย่างมาก ดังนั้นคุณจึงไม่ควรได้รับผลกระทบจากพลังมังกรของเขาหากฉันจำไม่ผิด ความสามารถของถังอูหลินในการปลุกหรือพัฒนาเป็นวิญญาณนักรบที่สองเป็นสายเลือดมังกรระดับสูงมาก นั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันจึงส่งผลกระทบอย่างมากต่อคุณไม่ใช่แค่คุณเท่านั้น แต่วิญญาณนักรบทั้งหมดที่มีสายเลือดมังกรก็จะได้รับผลกระทบในลักษณะเดียวกัน เว้นแต่วิญญาณนักรบมังกรของฝ่ายตรงข้ามจะอยู่ในระดับที่ไม่อ่อนแอกว่าเขาพวกเขาจะไม่ได้รับผลกระทบ พูดตรงๆ ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเจอสถานการณ์แบบนี้เพราะในงานวิจัยแบบดั้งเดิม มีข้อจำกัดในการยับยั้งซึ่งกันและกันของจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ระดับสูงจะกดขี่จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ระดับล่างแต่ไม่มีบันทึกอะไรที่ชัดเจนเท่ากับของคุณ หวังจินซีมองถังอูหลินด้วยท่าทางแปลกๆนั่นเป็นสายเลือดประเภทไหนมันมีผลกระทบต่อฉันมากจริงๆจริงๆแล้วมีอีกวิธีหนึ่งในการแก้ปัญหาของฉันในปัจจุบัน นั่นก็คือฆ่าเขาตราบใดที่ถังอูหลินตายไปสถานการณ์เช่นนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน หวังจินซีมาจากครอบครัวใหญ่และมีจินตนาการที่ล้ำเลิศกว่าเด็กคนอื่นในวัยเดียวกัน วู้ฉางคงกล่าวว่าพวกคุณทำการทดลองกันคืนนี้ ทั้งอูหลินคุณและหวังจินซีทำสมาธิด้วยกันในห้องเดียวกันดูสิว่าผลจะออกมาเป็นยังไง โอเคทั้งอูหลินเห็นด้วย นั่งสมาธิร่วมกันไหม หวังจินซีก็ตกตะลึงไปชั่วขณะเช่นกันและเจตนาฆ่าที่เพิ่มขึ้นในใจของเขาถูกซ่อนไว้อย่างเงียบๆจิตวิญญาณการต่อสู้พิเศษของถังอูหลินไม่เพียงแต่เป็นภัยคุกคามต่อตัวเขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงครอบครัวของเขาในอนาคตด้วยใช่หรือไม่ หากเราขอให้สมาชิกครอบครัวที่เข้มแข็งดำเนินการเราก็สามารถหาโอกาสฆ่าเขาได้แต่เราจำเป็นต้องทำอย่างนั้นจริงหรือ เขาเองก็กำลังดิ้นรนอยู่ภายในใจเช่นกันความรู้สึกถูกกดขี่ไม่ใช่เรื่องน่ายินดีสำหรับใครเลย เมื่อกลับมาที่ห้องของหวางจินซีถังอูหลินและหวางจินซีก็นั่งขัดสมาธิและเริ่มทำสมาธิ วู้ฉางคงยังคงอยู่ที่นี่โดยสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของออร่าของพวกเขา ในไม่ช้าถังอูหลินก็เข้าสู่สภาวะสมาธิแต่ความรู้สึกของหวางจินซีดูเหมือนจะผันผวนเล็กน้อย และเขาเข้าสู่ภาวะสมาธิช้ากว่ามาก หวางจินซีใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการเข้าสู่ภาวะสมาธิ วู้ฉางคงรู้สึกอย่างเงียบๆว่าพลังวิญญาณของทั้งสองกำลังไหลเวียนราบรื่นมาก แต่เขาไม่สามารถรู้สึกถึงความแตกต่างใดๆในขณะนี้ดูเหมือนว่าเราต้องรอจนกว่าพวกเขาจะแสดงความรู้สึกออกมาในวันถัดไป ทั้งอูหลินทำสมาธิอย่างเงียบๆพลังวิญญาณของเขาไหลเวียนอย่างเงียบๆเขาค่อนข้างจะรู้สึกว่าเมื่อเขาดูดซับโมเลกุลพลังงานจากภายนอก ดูเหมือนว่าจะมีพลังงานพิเศษบางอย่างถูกฉีดเข้าสู่ร่างกายของเขาพร้อมกับการทำสมาธิ ทำให้ความเร็วในการฝึกฝนของเขาเร็วขึ้นเล็กน้อยกว่าปกติแม้ว่ามันจะไม่ชัดเจนมาก แต่มันก็เป็นเรื่องจริง ดูเหมือนความคิดของอาจารย์วู่จะถูกต้องและฉันคงจะได้รับผลกระทบจริงๆเช้าวันรุ่งขึ้นถังอูหลินเป็นคนแรกที่ตื่นจากสภาวะสมาธิของเขา เขาค้นพบชัดเจนว่าความเร็วที่พลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นนั้นเร็วกว่าปกติเล็กน้อย และมันก็เพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยด้วยเขาแน่ใจด้วยซ้ำว่าเขาได้ฝึกฝนถึงระดับที่14แล้ว หวังจินซีลืมตาขึ้นทันทีที่ถังอูหลินทำสมาธิเสร็จ ทุกคนตื่นแล้วหรือยัง อู้ฉางคงที่นั่งอยู่บนพื้นไม่ไกลก็ลอยขึ้นมา บอกฉันหน่อยว่ารู้สึกยังไง ผมมีผลการขยาย ถังอูหลินกล่าว แล้วคุณล่ะ อู้ฉางคงมองไปที่หวางจินซี หวางจินซีจ้องมองถังอูหลินด้วยสายตาที่ซับซ้อน ฉันก็มีเหมือนกัน แต่เมื่อฉันกำลังซ่อมโซ่ ดูเหมือนว่าพลังงานบางส่วนจะออกจากร่างกายของฉันและลอยไปในทิศทางของถังอูหลิน โดยรวมแล้วยังคงมีการปรับปรุงเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย ไม่มากนักประมาณ 10% ถังอูหลินกล่าวว่า ฉันคิดว่าประมาณ 5% พวกเขาเติมเต็มซึ่งกันและกัน ดวงตาของวู่ฉางคงเผยให้เห็นถึงความคิดครุ่นคิด ใช้พลังวิญญาณของคุณและจับมือคุณอย่างเป็นมิตรให้ฉันดูหน่อยเขาเสนอวิธีการใหม่ ทั้งอูหลินและหวางจินซีมองหน้ากันจากนั้นพวกเขาก็ยกมือขึ้นและจับมือกัน โดยเปิดใช้งานพลังวิญญาณของพวกเขาในเวลาเดียวกัน ทันใดนั้นก็มีฉากประหลาดปรากฏขึ้นเกล็ดสีทองปรากฏบนมือขวาของทั้งอูหลินอย่างเป็นธรรมชาติ และสิ่งที่น่าตกใจก็คือเกล็ดสีดำละเอียดปรากฏบนมือขวาของหวางจินซี แม้ว่าเกล็ดเหล่านี้ดูไม่เหลี่ยมมุมและมีมิติเท่ากับเกล็ดของทางอูหลินแต่ก็มีอยู่จริง หวังจินซีรู้สึกเพียงว่าความแข็งแกร่งของร่างกายเขากำลังเพิ่มขึ้นและพลังวิญญาณของเขาก็เดือดพล่านรุนแรงยิ่งกว่าเดิม อย่างไรก็ตามความเร็วที่พลังวิญญาณถูกใช้ก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น แต่การบริโภคกลับเพิ่มขึ้นเขาแสดงความรู้สึกของเขาออกมาอย่างรีบเร่ง นี่ไม่รู้สึกคล้ายกับกรงเล็บมังกรของฉันบ้างเหรอทางอูหลินคิดกับตัวเอง เกล็ดสีดำยังคงแพร่กระจายไปทั่วแขนขวาของเขาจากนั้นก็ไปที่คอและหน้าอกแต่นั่นก็จบลงแค่นั้น พลังวิญญาณของหวางจินซีไม่สามารถคงอยู่ได้อีกต่อไป แต่สิ่งที่เห็นได้คือเมื่อเกล็ดเหล่านี้ขยายออก ก็ปรากฏเส้นสีดำจางๆบนมืออีกข้างของเขาด้วย ทั้งอูหลินเคยเห็นลวดลายบนร่างกายของเขาเมื่อก่อนรูปแบบของหวางจินซีนั้นเรียบง่ายกว่าของเขามาก เป็นเพียงเส้นสีดำที่ไม่มีลวดลายซับซ้อนใดๆเมื่อเส้นสีทองของเขาปรากฏขึ้น พวกมันจะมีรูปร่างเหมือนตารางที่มีลวดลายที่ซับซ้อน นี่คือผู้ช้างคงกล่าวด้วยความประหลาดใจนี่ไม่ใช่การเติมเต็มแบบธรรมดา ยังมีการเปลี่ยนแปลงที่คล้ายกับการรวมวิญญาณการต่อสู้กล่าวอีกในหนึ่งทั้งอูหลินสามารถเสริมพลังให้คุณได้อย่างมาก ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆแม้ว่าการบริโภคจะเพิ่มขึ้นเช่นกัน แต่นี่เป็นการปรับปรุงที่สำคัญอย่างไม่ต้องสงสัยทั้งอูหลินวิญญาณการต่อสู้ของคุณก้าวร้าวจริงๆทั้งอูหลินเกาหัวของเขาเขาไม่เคยคาดคิดว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาจะมีผลเช่นนี้ อย่างไรก็ตามมันดูเหมือนจะไม่ชัดเจนนักในเซี่ยเซี่ยตอนที่หอพักกำลังซ่อมโซ่อยู่ก่อนหน้านี้ ดูเหมือนเขาจะไม่ได้รู้สึกถึงอะไรเลย อาจารย์วู่ทำไมเซี่ยเซี่ยถึงทำแบบนี้ไม่ได้จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขายังควรมีรัศมีแห่งเลือดมังกรด้วย วู่ฉางคงกล่าวว่า อาจเป็นเพราะจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาไม่ใช่มังกรแต่มีอยู่ในรูปของมีดสั้น ฉันกลัวว่ามีเพียงจิตวิญญาณการต่อสู้มังกรบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะได้รับผลกระทบจากสายเลือดของคุณมากขนาดนั้น ในทางกลับกันพลังมังกรของคุณก็ไม่แข็งแกร่งพอที่จะปราบปรามเซี่ยเซี่ยได้ หวังจินซียิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่าวิญญาณนักสู้ประเภทมังกรเกือบทั้งหมดเป็นวิญญาณนักสู้ระดับสูง วู่หลิน หากปรมาจารย์วิญญาณภายนอกรู้เกี่ยวกับความสามารถของคุณมันคงเป็นหายนะแน่ ดวงตาของถังอูหลินเป็นประกายและเขากล่าวว่าอาจารย์วู่ เป็นไปได้ไหมว่าถ้าฉันฝึกการฝึกฝนร่วมกับเจ้าของวิญญาณมังกรหลายๆคนในเวลาเดียวกัน ความสามารถของพวกเขาจะเพิ่มการทำสมาธิของฉันส่งผลให้ความเร็วในการฝึกฝนของฉันเพิ่มขึ้นด้วย วู่ฉางคงส่ายหัวความเป็นไปได้นี้ไม่มีอยู่จริงคุณรู้สึกอย่างไรเมื่อได้รับผลกระทบจากหวางจินซี คุณต้องหันเหความสนใจของตัวเองเพื่อรับพลังจากภายนอกนี้ใช่ไหม ถังอูหลินพยักหน้าใช่แต่ดูเหมือนจะไม่ยากเกินไป